จำได้ไหมจอห์นนี่เดฟเคยพูดว่า ร่างกายผมคือการเดินทาง รอยสักคือเรื่องราวของผม เราทุกคนอยากให้ผิวหนังบอกเล่าเรื่องราวด้วยรอยสักอันสร้างสรรค์เพราะมันเป็นของคุ้นเคยทันสมัยอยู่เสมอและเท่สุดๆแม้แต่มนุษย์ถ้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็สักด้วยเขม่าถ่านหรือสีจากธรรมชาติแบบอื่นแต่รู้ไหมว่าปัจจุบันในรอยสักมีอะไร สีพวกนั้นมาจากไหนและมันมีผลกระทบต่อร่างกายในระยะยาวอย่างไร ช่างสักต้องได้รับอนุญาตจึงสักอย่างถูกกฎหมายได้อย่างไรก็ตามช่างสักและคนชอบสักส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าในหมึกมีสารเคมีอะไรอยู่ ซึ่งที่จริงมันมีมากมาย เว้นแต่เป็นมืออาชีพจริงๆแล้วผสมหมึกจากสีแห้งเองและเพราะหมึกกับเม็ดสีเหล่านี้ไม่มีกฎควบคุมจากหน่วยงานรัฐบาลแห่งใดเลยเราจึงไม่มีวันรู้ว่ามันสามารถใช้เป็นหมึกสักบนผิวเราได้ไหมมันทำให้เกิดคำถามขึ้นปกติเม็ดสีเหล่านี้ทำมาจากอะไร คือบางอย่างก็เป็นส่วนประกอบตามธรรมชาติ ขณะที่บางอย่างมาจากเส้นใยพลาสติกหรือแม้แต่อุตสาหกรรมยานยนต์ปี 2016 ศูนย์วิจัยข้อต่อ JRC นำเสนอรายงานว่าเม็ดสีที่หลากหลายของรอยสักนั้นได้รับการวิเคราะห์และทำรายชื่อส่วนประกอบที่อันตรายไว้สารที่อันตรายที่สุดคือ Polycyclic Aromatic Hydrocarbon PAH ซึ่งเป็นกลุ่มสารเคมีที่พบในหมึกดำที่มีสารก่อมะเร็งและแพร่จากผิวหนังไปต่อมน้ำเหลืองได้ และยังมีเม็ดสีอโซ ซึ่งเป็นส่วนประกอบราว 60% ของเม็ดสีทั้งหมดในหมึกรอยสักแม้คนเชื่อกันว่าเม็ดสีอโซนั้นปลอดภัยตอนสัมผัสผิวครั้งแรกอย่างไรก็ตามความปลอดภัยจะลดลงตามเวลาจนทำให้เกิดสารก่อมะเร็งได้ Swiss Survey สำรวจหมึกรอยสัก 229 ชนิดแล้วก็พบปัญหาที่มีความคล้ายคลึงกัน1 ใน 4 ของหมึกที่เข้ารับการวิเคราะห์มีสารระคายเคืองต่อผิวเบนโซไอโซทิอาโซลิโนนและมี 7% ที่มีฟอร์มาลดีไฮด์คาร์ซิโนเจนเธอคงแปลกใจแต่หมึกรอยสักยังมีโลหะหนักอันตรายอย่างนิกเกิลโครเมียมและโคบอลต์ด้วย บ้าไปแล้ว เธอคงคิดของเท่ๆอย่างรอยสักไม่อันตรายด้วยเหรอ แต่เฮ้ยมันไม่ได้หมายความว่าเธอสักไม่ได้นะ ที่เธอต้องทำก็คือหาความรู้ใส่ตัวตอนเธอไปหาช่างสักเพื่อสักรอยสัก นี่คือสิ่งที่ต้องรู้ เม็ดสีคุณภาพสูงในปัจจุบันโดยปกติมักจะทำจากเกลือโลหะหลายชนิดและโลหะชนิดต่างๆก็มีความเสี่ยงต่างกันไปแปลว่าสีบางสีอาจไม่ปลอดภัยเท่าสีอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมึกสีแดง ที่ว่ากันว่าจะเกิดปฏิกิริยาอันละเอียดอ่อน และปัญหาสุขภาพมากกว่าหมึกสีดำ ซึ่งสามารถผลิตได้จากวัตถุดิบที่ปลอดภัยกว่า หมึกสีฟ้าและเขียวทำมาจากเกลือทองแดงคุณภาพสูง และมักจะปลอดภัยกว่า แต่เธอต้องระวังสีฟ้าโคบอลต์ให้ดี เม็ดสีขาวทำมาจากไทเทเนียมออกไซด์ซึ่งเกิดปฏิกิริยาเม็ดสีน้อยที่สุดในการสัก ขณะที่เม็ดสีเหลืองมักจะได้มาจากธรรมชาติอย่างมะขามหรือขมิ้น พวกมันเป็นเม็ดสีที่ก่อปฏิกิริยาได้ดี เพราะเม็ดสีเหล่านี้มีสีสันสว่างสดใส คำแนะนำอีกอย่างคือ อย่าไปสักกับช่างสักราคาถูก เก็บเงินแล้วหาข้อมูล จากนั้นไปสักกับช่างสักชื่อดัง เพราะช่างสักราคาถูกมักไม่สามารถบอกต้นกำเนิดหมึกของพวกเขาได้ และถามรายละเอียดเกี่ยวกับหมึกสักและสีของมันอยู่เสมอ เพราะรอยสักที่เธอจะสัก มันจะอยู่กับเธอตลอดชีวิต บอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวของเธอ เธอจึงต้องใช้หมึกที่มีคุณภาพดีที่สุด เห็นด้วยไหม
คุณต้องเคยได้ยินคำว่าซูเปอร์ฟู้ดมาสักพักแล้ว แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมอาหารบางชนิดจึงถูกเรียกโดยเฉพาะเจาะจงว่าซูเปอร์ อาจต้องใช้เวลาและความพยายามในการรวบรวมอาหารที่เติมเต็มและมีคุณค่าทางโภชนาการ และโดยปกติแล้วจะไม่ใช่เมนูที่น่าสนใจที่สุด แต่ปรากฏว่ามีซูเปอร์ฟู้ดที่เป็นความลับอยู่ และเราจะมาดูซูเปอร์ฟู้ดที่น่าประหลาดใจ 10 อันดับแรกกัน อันดับที่ 10 Black Pudding หรือที่เรียกว่าไส้กรอกเลือด เป็นอาหารเช้ายอดนิยมในสหราชอาณาจักร ไส้กรอกนี้ประกอบด้วยข้าวโอ๊ต สมุนไพร และอย่างที่คุณน่าจะคาดเดาได้นั่นก็คือเลือดจากหมู และคาร์โบไฮเดรตต่ำมาก อันดับที่ 9 Sauerkraut มันอาจไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่กะหล่ำปลีหมักนี้เต็มไปด้วยสารอาหาร นอกจากนี้ยังมีแคลอรี่ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ มันมีโปรไบโอติกซึ่งช่วยในการรักษาและเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของคุณ และมีไฟเบอร์สูงช่วยในการรักษาสุขภาพลำไส้ของคุณ อันดับที่ 8 วาซาบิ มักรับประทานควบคู่ไปกับซูชิ มีการกล่าวกันว่า horseradish ของญี่ปุ่นช่วยป้องกันการเกิดแผล ฟันผุ ลิ่มเลือด และโรคหอบหืด การต้านเชื้อแบคทีเรียโดยธรรมชาติ การศึกษาพบว่ามันช่วยส่งเสริมสุขภาพของตับเมื่อรับประทานกับบรอกโคลีและกะหล่ำปลี และน่าแปลกที่แม้จะมีรสชาติร้อนแรง แต่ก็ช่วยต้านเรื่องการอักเสบได้ดี อันดับที่ 7 ช็อกโกแลต อร่อยสุดๆ หวานสุดๆ และมันเป็นซูเปอร์ฟู้ด ใช่แล้วขนมที่ทุกคนชื่นชอบนั้นดีมากสำหรับคุณ ตราบใดที่คุณกินให้ถูกประเภท พระเอกที่แท้จริงคือ cacao nut ซึ่งอัดแน่นไปด้วยโอเมก้า 3 กรดไขมัน แมกนีเซียม เหล็ก และฟีนิลไทลามีน เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนี้ คุณจะต้องเลือกชนิดของช็อกโกแลตที่มีโกโก้มากกว่า 40% อันดับที่ 6 ป๊อปคอร์นกลับกลายเป็นว่าขนมขบเคี้ยวในการดูภาพยนตร์ของคุณนั้นค่อนข้างดีสำหรับคุณ ติดลบเนยเค็มเอาไว้หน่อย จากการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแครนตันชี้ให้เห็นว่าข้าวโพดคั่วธรรมดามีสารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นในระดับที่สูงกว่าผลไม้หรือผัก โดยที่ป๊อปคอร์น1หน่วยบริโภคมีสารต้านอนุมูลอิสระมากถึง 300 มิลลิกรัม เกือบ 2 เท่าของ 160 มิลลิกรัมที่พบในผลไม้ส่วนใหญ่ อันดับที่ 5 กาแฟ ใช่แล้วสิ่งที่ช่วยให้เราลุกจากที่นอนในตอนเช้านั้นเป็น superfood ผลการศึกษาล่าสุดของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเผยว่าการดื่มกาแฟวันละ 3 แก้ว อาจช่วยให้พวกเขามีอายุยืนยาวขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจ เพียงแค่อย่าใส่ครีมและน้ำตาลเยอะ อันดับที่ 4 น้ำ ใช่แล้ว น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา การรักษาระดับน้ำในน้ำลายให้เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญในการสลายอาหารทำให้กรดแบคทีเรียเป็นกลาง และป้องกันกลิ่นปากและฟันผุ หากคุณเคยมีอาการปากแห้ง คุณรู้ดีว่าน้ำลายช่วยป้องกันกลิ่นปากได้ เนื่องจากน้ำลายทำให้กรดแบคทีเรียในปากเป็นกลาง น้ำลายของคุณเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นพยายามให้ความชุ่มชื้นอยู่เสมอ โดยให้น้ำหนักตัวครึ่งหนึ่งเป็นออนซ์ของน้ำที่ต้องดื่มตลอดทั้งวัน อันดับที่ 3 แคบหมู นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ของฉันชอบมาก แต่ฉันทนไม่ได้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าพวกมันจะค่อนข้างดีสำหรับคุณ 2 ใน 3 ของไขมันที่พบในแคบหมูเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งช่วยเพิ่มสุขภาพของหัวใจ ไขมันส่วนใหญ่มาจากกรดสเตียริก และไขมันอิ่มตัวที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลให้คงที่ แคบหมูยังมีคอลลาเจน ซึ่งช่วยให้สุขภาพผิวของคุณดีขึ้น และมีโปรตีนสูงทำให้คุณรู้สึกอิ่ม อันดับที่ 2 เชดดาร์ชีส ชีสสามารถให้ 25%ของความจำเป็นสำหรับการรับประทานอาหารที่สมดุลกับคุณ มูลนิธิโภชนาการของอังกฤษกล่าว นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่คุณต้องการเพื่อเสริมสร้างกระดูกและฟัน มีสังกะสีเพื่อสุขภาพผิว และยังช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ การรับประทานเชดด้าหลังอาหารจะช่วยทำให้กรดในปากเป็นกลาง และช่วยผลิตน้ำลายได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามโปรดจำไว้ว่าควรรับประทานเชดด้าในปริมาณที่เล็กน้อยเนื่องจากมีไขมันสูง อันดับที่ 1 ดับเบิลชีสเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์โอเค มันอาจจะไม่ใช่อาหารเลิศรส แต่ฟังก่อน ไม่กี่ปีที่ผ่านมามีคนพบว่าดับเบิลชีสเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์ให้แคลอรี่ 390 แคลอรี่ โปรตีน 23 กรัม ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของแร่ธาตุสำคัญที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน 7%ของเส้นใยอาหารต่อวัน ไขมัน 19 กรัม และแคลเซียม 20%ของปริมาณแคลเซียมในแต่ละวัน และราคาเพียง 1-2 ดอลลาร์ เป็นที่ยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพวันละ 2 ครั้ง และนี่คืออาหาร superfood 10 อย่างที่คุณสามารถลองได้ในอาหารประจำวันของคุณ หากคุณคิดว่ามีบางอย่างที่เราพลาดไป หรือมีบางอย่างที่คุณอยากแนะนำ กลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงการติดอยู่ในลิฟต์เป็นชั่วโมงชั่วโมง มันทำให้คุณกลัวหรือไม่ ถ้าคุณกลัวลิฟต์ เครื่องบิน ห้องน้ำสาธารณะ หรือรถไฟใต้ดิน และการที่คิดถึงสถานที่เหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ คุณอาจจะเป็นโรคกลัวที่แคบ โรคกลัวที่แคบคืออะไร มันเป็นความกลัวถูกคุมขังหรือที่แคบ ด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่สามารถจะหนีออกมาได้ หรือจะติดอยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร โรคกลัวที่แคบสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะการเกิดอาการแพนิคเนื่องจากความไม่สมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง จุดศูนย์กลางความแพนิคในสมองยังคงมีการกระตุ้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรที่ต้องแพนิค คนนั้นอาจจะเกิดอาการสั่น มึนหัว ควบคุมตัวเองไม่ได้ และอาจรู้สึกเหมือนกำลังจะตาย งานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุว่า 5-10% ของประชากรโลกได้รับผลกระทบจากโรคกลัวที่แคบระดับร้ายแรง แต่มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้รับการรักษา มีปัจจัยที่เป็นไปได้หลายอย่างที่อาจทำให้เกิดอาการกลัวที่แคบ เรายกขึ้นมา4อันดับแรกที่พบมากที่สุด มาเริ่มกันด้วยสาเหตุแรกที่ทำให้เกิดโรคกลัวที่แคบ 1. การปรับสภาพ ความบอบช้ำทางจิตใจในอดีต เช่น การที่คนคนหนึ่งเคยติดอยู่ในที่แคบๆ เช่น ลิฟต์ หรือตู้ เป็นเวลานาน ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคกลัวที่แคบ ความบอบช้ำทางจิตใจนี้จะไปกระตุ้นความกลัวหรือความกังวลที่จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ในอนาคต โดยเงื่อนไขนี้มักเกิดขึ้นในวัยเด็ก และแม้ผู้ใหญ่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าได้รับประสบการณ์คล้ายๆกันนี้ เช่น การเข้าเครื่อง MRI 2. ปัจจัยทางพันธุกรรม นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ยังพบการเชื่อมต่อระหว่างโรคตื่นตระหนกและโรคกลัวที่แคบ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็นโรคตื่นตระหนกจะมีอะมิกดาลาคือส่วนเล็กๆในสมองของเราที่ประมวลผลความกลัวที่เล็กกว่าคนทั่วไป ความแตกต่างของขนาดนี้ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพันธุกรรม อาจรบกวนวิธีที่สมองประมวลผลความกลัวและการรับรู้ถึงอันตราย 3. ระยะรอบตัว อีกการศึกษาหนึ่งแสดงให้เห็นว่าโรคกลัวที่แคบเกี่ยวข้องกับพื้นที่ใกล้เคียงรอบข้าง พื้นที่ส่วนตัวของคนส่วนใหญ่มีเพียงเท่าที่มือของเขาผายออกไปได้ แต่คนที่เป็นโรคกลัวที่แคบมีความรู้สึกเกินจริงของพื้นที่รอบๆพวกเขา ซึ่งอยู่กว้างไกลออกไปจากร่างกายของพวกเขา ดังนั้นเมื่อมีคน ผนัง หรือพื้นที่ปิดใดๆล่วงละเมิดพื้นที่ของพวกเขาก็จะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด การศึกษายังแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคกลัวที่แคบมากกว่าผู้ชาย 4. โรคกลัวความสูง นักวิจัยยังเชื่อว่าโรคกลัวที่แคบอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคกลัวความสูงอีกด้วย เหตุผลก็คือคนที่เป็นโรคกลัวที่แคบประเมินค่าของพื้นที่แนวนอนต่ำเกินไป เช่นเดียวกับคนที่เป็นโรคกลัวความสูงที่ประเมินค่าของพื้นที่แนวตั้งสูงเกินไป นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเราทุกคนมีโรคกลัวที่แคบ และมันเป็นเพียงสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดที่ฝังอยู่ในรหัสพันธุกรรมของพวกเราตามธรรมชาติ ในขณะที่เรายังคงพยายามหาสาเหตุว่าทำไมคนถึงเป็นโรคกลัวที่แคบ สิ่งที่เหมือนกับโรควิตกกังวลอื่นๆ ก็คือ มันยังไม่มีการรักษาที่หายขาด ส่วนใหญ่โรคกลัวที่แคบได้รับการรักษาโดยจิตบำบัด การให้คำปรึกษาประเภทต่างๆ สามารถช่วยคุณเอาชนะความกลัว และจัดการสิ่งที่จะมากระตุ้นความกลัวของคุณ แต่เราจะแนะนำเคล็ดลับสั้นๆ ที่สามารถช่วยคุณรับมือกับมันได้ หายใจช้าๆ และนับถึง 3 ในแต่ละลมหายใจ พยายามจดจ่อกับบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เช่น เวลาของนาฬิกาที่กำลังเดิน หรือความจริงที่ว่าคุณจะโอเค และออกจากสถานการณ์นี้ได้ในไม่ช้า เตือนตัวเองซ้ำๆว่าความกลัวและความวิตกกังวลนี้จะผ่านไป ท้าทายตัวเองด้วยสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความกลัวนี้ และพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าความกลัวนั้นไม่มีเหตุผล เพ่งไปที่ความทรงจำที่มีความสุข และเช่นเดียวกับที่หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แนะนำให้ใช้พวกมันเหมือนคาถาผู้พิทักษ์ และแน่นอนว่าพวกผู้คุมวิญญาณที่กำลังกินความกลัวของเราก็จะหนีไป จบอย่างมีความสุข คุณนึกภาพนกที่ทำให้เครื่องบินตกได้หรือไม่ ฟังดูยากที่จะเชื่อใช่ไหมล่ะ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เหล่านี้จะทำให้เครื่องบินขนาดใหญ่ตกลงมาได้อย่างไร เรามาดูกัน เมื่อนกชนเข้ากับกระจกหน้าห้องนักบิน หรือเครื่องยนต์ของเครื่องบินโดยไม่ตั้งใจ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Bird Strike การโจมตีจากนกทำให้เครื่องยนต์ขัดข้อง และทำให้เครื่องบินตกได้ นกบินไปบนท้องฟ้า ดังนั้นในทางเทคนิคแล้วเราอยู่ในพื้นที่ของพวกมัน รันเวย์สนามบินมีพื้นที่ประมาณ 3,000 เอเคอร์ และมันเต็มไปด้วยหญ้า แล้วจะทำอย่างไรให้นกอยู่ห่างออกไป อาจจะต้องมีเทคนิคเล็กน้อย แล้วเราจะหลีกเลี่ยง Bird Strike ได้อย่างไร ในขณะที่สนามบินบางแห่งใช้ลำโพงที่มีเดซิเบลเสียงสูง เพื่อให้นกอยู่ห่างจากรันเวย์ บางที่ถึงกับใช้ประทัดและปืนลูกซอง ท่าอากาศยานบางแห่งเลี้ยงแกะและสัตว์อื่นๆ เพื่อให้เล็มหญ้า เพื่อไม่ให้มีอาหารเหลือสำหรับนก สนามบินบางแห่งยังมีโดรนบนอากาศเพื่อป้องกันให้นกอยู่ห่างจากบริเวณสนามบิน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เนื่องจากนกยังสามารถบินเข้าและออกจากสนามบินได้ อย่างไรก็ตาม มนุษย์เราได้ค้นพบวิธีที่ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันนก การใช้เหยี่ยว ใช่ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว สนามบินฝึกเหยี่ยว ซึ่งถือว่าเป็นนกล่าเหยื่อที่เร็วที่สุด ด้วยการบินสูงถึง 180 ไมล์ต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ย พวกมันมีสายตาที่มองได้ไกลสุดๆ ซึ่งช่วยให้พวกมันเห็นนกที่มาจากระยะทางกว่า 2 ไมล์ เหยี่ยวเหล่านี้ดำเนินการโดยอาสาสมัครลาดตระเวนรันเวย์และได้รับการปล่อยเมื่อเครื่องบินกำลังขึ้นหรือลงจอด ความน่ากลัวของเหยี่ยวและสุนัขที่สนามบินทำให้มั่นใจได้ว่ารันเวย์จะปลอดจากปัญหานกดังกล่าว นี่ไม่เพียงแต่ป้องกันการเกิด Bird Strike แต่ช่วยชีวิตผู้โดยสารมากมาย นก และแน่นอนบริษัทเครื่องบินหลายล้านดอลลาร์ ตัวอย่างที่ได้รับความนิยมอย่างมากของ Bird Strike คือเหตุการณ์ที่แม่น้ำฮัดสันในปี 2009 ซึ่งเครื่องบินได้ชนฝูงนกโดยไม่ตั้งใจนำไปสู่การลงจอดฉุกเฉินในแม่น้ำ อย่างไรก็ตาม ส่วนที่ดีที่สุดคือทุกคนบนเที่ยวบินนั้นรอดชีวิต และได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นๆฟัง เยี่ยมไปเลยใช่ไหม เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจ